สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งในหัวข้อคอนเทนต์ที่ว่า ที่ผ่านมาเขา คิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขารักคุณบ้างหรือเปล่า และในตอนนี้ตอนที่ห่างกันไปเนี่ย ระหว่างที่ห่างกันไปเนี่ยเขายังรัก คุณอยู่หรือเปล่า และเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง มา มาดูกัน มาดูในในอดีตที่ผ่านมาเลยว่าเขารักคุณบ้างหรือเปล่า เขารู้สึกยังไงกับคุณมา คุณเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของความรักนะ เขามองคุณแบบนี้ คุณเป็นคนที่มั่นคงจริงจังจริงใจ เป็นคน ทำงานหาเงินเก่ง เป็นคนที่แบบอบอุ่นจิตใจดี บางคนอาจจะชอบช่วยเหลือคนก็ได้ เขาชอบแบบคุณค่อนข้างจะนิสัยดี หัวนิสัยดีมากๆ มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานหาเงิน อืม เป็นคนที่ค่อนข้างรักจริงด้วย เขาคิดว่าคุณอ่ะ อืม เป็นคนดีนะ เขาคิดว่าเขาถึงเวลา เมื่อก่อนอ่ะ เขาคิดว่าคุณกับเขาอ่ะ เหมือนจะเป็นคู่กัน ครั้งแรกที่เขาเห็นคุณอ่ะ เขารู้สึกดี เขารู้สึกมีความผูกพัน รู้สึกว่าไม่เหมือนกับใครๆที่ผ่านมา อืม รู้สึกว่าเหมือนเข้ากันได้อ่ะ ที่ผ่านมานะเขา เขาค่อนข้างจะรักคุณมากๆเลย ดูแลเอาใจใส่คุณดีมากๆ เขารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นการแบบ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมาก ตั้งแต่เขา ตั้งแต่เขาได้มาเจอกับคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ ดีมากๆ อบอุ่นทุกครั้ง เขารู้สึกว่าอบอุ่นทุกครั้งที่เขาได้อยู่กับคุณ อบอุ่นสบายใจ รู้สึกดีทุกๆครั้งที่ได้อยู่ กับคุณ โห เขาคิดว่าคุณน่ะ เหมือนคู่ของเขาเลยนะ คิดว่าคุณน่ะ เหมือนคู่ของเขา มันมีอะไรที่หลายๆอย่าง ที่เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะ เข้ากันได้ดีมากๆ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันรู้เรื่อง เข้ากันได้ดีเป็นพิเศษ เหมือนมีความเข้าใจกันในระดับหนึ่งอ่ะ พูดคุยกันก็เข้าใจกัน ตกลงอะไรกันก็ง่าย ทำความเข้าใจอะไรกันก็ง่าย พูด พูดอะไรออกมาก็เหมือนแบบ จะเป็นความหมายคล้ายๆกัน ความรู้สึกคล้ายๆกัน เขารู้สึกว่าคุณอะ คุณเป็นคนที่ คิดอะไรคิดก่อนทำเสมอ มุ่งมั่นตั้งใจในการไม่ว่าจะลงมือทำอะไรก็ตามแต่คุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำสิ่งนั้น มีการวางแผนได้อย่างดีมากๆ จะเป็นคนที่ใจเย็น มีการวางแผนแบบรอบคอบมากๆ บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะ ห่างไกลกันแค่ไหนอ่ะ คุณก็สามารถรอเขาได้ สามารถรอคอยเขาได้ ไม่มีความรีบเร่ง ไม่มี ชวน ทะเลาะหรืออะไรอ่ะ คุณเป็นคนดีมากๆ แบบพูดอะไรไปคุณก็เหมือนเป็นคนเข้าใจง่าย เข้าใจเขาได้ง่าย เขารู้สึกว่า คุณไม่เหมือนกับคนอื่น เขารู้สึกว่าคุณอ่ะเหมือนคู่ของเขาเลยนะ เนี่ย เหมือนคู่ เขารู้สึกว่าคุณเหมือนคู่ของเขา มันเป็น ยังไงอะ เหมือนไม่เหมือนกับใครที่ผ่านมา เขาเห็นคุณอ่ะ เขาถูกชะตาคุณมากๆเลย รู้สึกรัก รู้สึกชอบ รู้สึกผูกพัน หลายๆอย่างอ่ะ ระหว่างที่คบกันอ่ะ คุณเป็นคนที่ดีที่เข้าใจเขา เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุข มีความสุขมากๆเลย เขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง แต่เขาอะมีความสุข เขารู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่ผูกพันกัน จนเขาอะไม่รู้ว่าเป็นอะไร เหมือนเขาไม่สามารถลืมคุณได้เลยอะ มันมีอะไรบางอย่างที่ ในบางครั้งที่เหมือนเขาจะลืมคุณอะ แต่มันมีอะไรที่มาเตือนเขาหลายๆอย่างอะ ทำให้เขายังย้อนนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เขาก็เลยคิดว่ามัน แปลกๆ มันไม่เหมือน ไม่เหมือนกับคนที่ผ่านๆมา เขาก็เลยคิดว่า เป็นคู่กันหรือเปล่า มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ มันแปลกๆ แล้วมันไม่เหมือนกับคนไหนที่คบมาเลย มัน เรื่องของคุณยังวนเวียนอยู่ในหัวของเขาอยู่ตลอด แบบเขาไม่ลืมคุณไม่ได้เลย อาจจะเป็นคุณด้วยก็ได้ทั้งสองคนอ่ะ อาจจะมีการวนเวียนอยู่ตลอดในหัว พยายามที่จะลืมกันนะ แต่มันก็ลืมกันไม่ได้เลย ค่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่า ระหว่างที่บางคนน่ะอาจจะจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะ อันนี้ดูดู ดูในความหมายของคนที่จบกันไปแล้วห่างกันไปแล้ว ระหว่างที่จบกันไปห่างกันไปอ่ะ ไม่ว่าจะจบกันด้วยสาเหตุใดก็ตามนะ ณ ตอนเนี้ยที่ห่างกันไประยะเวลาที่ห่างกันไปอ่ะ เขายัง เขายังรักและรู้สึกดีกับคุณไหม มาดูกัน เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า อืม เขาอ่ะยังรักคุณเหมือนเดิมนะ ยังอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา ไม่ว่าตลอดเวลาที่ระยะช่วงเวลาที่ห่างกันอ่ะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะห่างกันด้วยสาเหตุใดๆก็ตามอ่ะ เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิม ยังอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ถ้าตอนนี้วินาทีนี้เลยอ่ะเขาอ่ะคุณคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขานะ คนที่เขาคิดถึงและรู้สึกดีมากที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้เลย แต่ที่เขาณตอนเนี้ยเขาไม่มีใครแล้วนะ เขาน่าจะเป็นคนโสดแล้วในตอนเนี้ย แล้วเขาก็เหมือนนิ่ง นิ่งคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคุณอะ นิ่งคิดทบทวนตัดสินใจ แต่อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างนานอยู่พอสมควร เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะตัดสินใจรอบคอบ ตัดสินใจนาน ทำอะไรก็นาน แต่ว่าเป็นคนรอบคอบอย่างแน่นอน ตัดสินใจแล้วเลือกทำอะไรแล้วดีแน่นอน เขารักคุณนั่นแหละ แต่ว่าเป็นช่วงที่ตัดสินใจอยู่ เป็นช่วงที่คิดอยู่ พยายามคิดอยู่ ตัดสินใจได้แล้วเขาจะมาหาคุณเอง เขาอยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลย สามารถเขาคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยสามารถพัฒนาไปกันต่อได้เรื่อยๆ และเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆด้วย สามารถพัฒนาไปกันต่อเรื่อยๆ เขาอยากกลับมานะ กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปกับคุณ ไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ว่ามั่นคงอาจจะไปช้าๆแต่แต่มั่นคงอย่างแน่นอน เขาอ่ะเสียใจมากๆนะกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป เขารู้สึกผิดแล้วรู้สึกเสียใจแล้วกับสิ่งที่เขาได้ทำ แต่กลับมาครั้งเนี้ยเขาจะกลับมาแก้ไขปัญหาแก้ไขในสิ่งที่เขาได้ทำผิดไป เขาจะไม่ให้เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกแล้ว เขาอ่ะจะกลับมาเป็นคนที่ดีขึ้น ในช่วงระยะเวลาที่คุณกับเขาได้ห่างกัน อาจจะเป็นช่วงที่ คุณกับเขาอ่ะ เหมือนถึงเวลาที่ต้องห่างกันเพื่อไปเติบโตหรือตื่นรู้อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อะ รักตัวเองให้เป็น ประมาณนี้ เขาอ่ะจะกลับมาแน่นอน เขายังคิดถึงเรื่องคุณยังคิดถึงเรื่องในอดีตเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา ไม่ว่าที่ไม่ว่าคุณกับเขาอ่ะ จะเคยทำอะไรที่ดีร่วมกันมีความสุขอะไรร่วมกัน เขาจะนึกถึงอยู่ตลอดเวลา เขาอ่ะอยากดูแลคุณเหมือนเดิม อยากกลับมาเอาใจใส่ take care ดูแล อยากอยู่ใกล้ๆกับคุณเหมือนเดิมอ่ะ อะไรที่เคยทำแล้วมีความสุขด้วยกัน เขาก็อยากกลับมาทำ อยากมามีความสุขด้วยกันเหมือนเดิม ถ้าพูดถึงอ่ะ คุณกับเขาอ่ะเป็นคู่กันนะ เนี่ย เป็นคู่กันเลยอะ เนี่ย บางคนอาจจะเป็นคู่กันจากอดีตชาติก็ได้ คู่ที่แบบตามกันมาคู่สัญญาอะไรแบบเนี้ย คือเห็นกันปุ๊บแล้วจะรู้สึกว่า ถูกชะตา รู้สึกว่าคุ้นๆ รู้สึกว่าทำไมรู้สึกดีกับคนนี้จัง รู้สึกว่า คุณทั้งสองคนอะจะรู้สึกว่า ไม่ไม่สามารถลืมกันได้อะ จะห่างกันไปแค่ไหนก็ต้องกลับมา วนกลับมาหากันอยู่ดี เพราะคุณคือคู่กัน พยายามจะลืมแค่ไหน เอาออกจากหัวแค่ไหน จากความรู้สึกอะไรก็ตามแต่ จะไม่สามารถลืมได้เลย จะต้องวนกลับมาหากัน จะต้องคิดถึงกัน บางคนจะต้อง บางคนพอเหมือนแบบพยายามบอกตัวเองให้ลืมอ่ะ ก็จะฝันถึง ฝันถึงให้แบบ การฝันถึงเนี่ยจะทำให้เราไม่สามารถลืมเขาได้ ประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าจะลืมก็อาจจะเป็นสาเหตุอื่นก็ได้ สมมติว่าถ้าคุณอยากลืมอ่ะ คุณก็อาจจะไปเจออะไรก็ได้ที่ทำให้นึกถึงเขาอ่ะ ยังไงยังไงก็ ไม่สามารถ ลืมกันได้อ่ะ ไม่สามารถลืมกันได้ ไม่สามารถเอากันออกจากหัวได้อย่างแน่นอน สุดท้ายแล้วก็ยังจะต้องวนเวียนกลับมาหากันอยู่ดี เพราะว่า ยังมีความคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา ยังมีความผูกพัน ความรัก ความคิดถึง เหมือนคุณกับเขาอ่ะ มีสิ่งบางสิ่งบางอย่าง เหมือนเขากำหนดมาแล้ว ให้คุณกับเขาอ่ะ ได้เจอกัน ได้มาพบมาเจอกัน แต่อาจจะมีการห่างกันไป เพราะว่า ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหากันเลยทำให้ต้องห่างกันเพื่อไปตื่นรู้ แต่ว่ามีโอกาสจะได้กลับมาหากันอย่างแน่นอน เพราะคุณอ่ะเป็นคู่กันนะเนี่ย เป็นคู่กันจะมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เพราะว่าเหมือนต่างฝ่ายต่าง ในช่วงระยะเวลาที่อยู่คนเดียวอ่ะ เหมือนต่างฝ่ายต่าง คิดได้อ่ะ คิดได้แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยควรจะเดินหน้าต่อไปยังไง ควรจะทำยังไงต่อไป ที่จะให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ สองคนอ่ะ ก็ยังต่างฝ่ายต่าง ตัดสินใจ ที่จะออกจากกันไปไม่ได้ ได้แต่เฝ้ารอ รอคอยซึ่งกันและกัน เพราะว่ายังไงก็ไม่สามารถลืมหรือตัดกัน หรือเอากันออกจากหัวได้ จะต้องกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยไปต่อ เรื่อยๆ เพราะว่าคุณเป็นคู่คู่กันคู่ที่ดีด้วยนะ สามารถจะเป็นแบบ คู่ที่ดี ดีมากๆกลับมาครั้งเนี้ย เป็นการกลับมาที่ ดีมากๆ เป็นการกลับมาที่เหมือนต่างฝ่ายต่าง เข้าใจซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างปรับตัวเข้าหากัน เป็นถ้ากลับมาครั้งเนี้ยจะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รักใครมากกว่า จะเป็นความรักที่เท่าเทียมกันเสมอกัน เป็นการเริ่มต้นที่ ดีมากๆ เป็นการที่เริ่มต้นที่ แบบเป็นความรักที่จริงๆอ่ะ ความรักที่ล้นใจเหมือนจะไม่สามารถแบบแบ่งความรักเนี่ยไปให้ใครได้อีกแล้ว เป็นความรักที่จริงจังจริงใจกันไปตลอดเลยอ่ะ เพราะว่าคุณเป็นคู่กันคู่ที่เขากำหนดมาแล้ว เพราะฉะนั้นเหมือนถ้าจะ ถ้าคนใดคนหนึ่งคิดที่จะลืมกันอ่ะ ไม่สามารถลืมกันได้หรอก แต่จำอยู่ในหัวจะมีเหตุการณ์ทำให้นึกถึงคิดถึงอยู่ตลอดเวลา ค่ะ ก็จะประมาณนี้